เขาเรียกอะไรนะ มันต้องกลมกลืนกันอยู่แล้วชายและหญิงไม่รู้ว่าไปแบ่งแยกไม่ได้หรอก ชื่นชมอยู่แล้วเขาก็โอ้ยมาทำงานมาช่วยสังคมมาโดยตลอดนะ และเรื่องที่นำมาเสนอในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตรงใจไว้ กับผมอยู่แล้วคือเรื่องของ เอส ซี ซี ใช่ไหมเรื่องของสังคมของเราที่แนวทางไว้ได้ยังไง เชิญนะ
ก็กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับกราบขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติและให้โอกาสพวกเราคณะทำงานนะครับ เป็นโครงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีริเริ่มนะครับ ว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ท่านมีเขตพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ เริ่มการนี้เลยนะครับ เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่านิติศาสตร์นะครับ ของท่านปลัดกระทรวง แล้วก็นายกสหพันธ์สมาคมนักธุรกิจสตรีนะครับ ดรเทิดทูน แล้วก็นายกสมาคมนิสิตเก่าของวิศวกรรมศาสตร์แห่งชาติ
ดีจ้ะ
นะครับ และมีคุณหมอพันธิมนท่านที่มาไม่ได้ ซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมสุขภาพจิต แล้วก็ทราบว่าทางคณะทำงานได้ทำงานไปแล้ว ก็คือได้เลือกพื้นที่ เช่น โรงเรียนทีปังกรสาม เขตทวีวัฒนาที่จับต้องได้และมีดัชนีชี้วัดชัดเจนของความคืบหน้า และที่มีภาคเอกชนมาเยอะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ติดขัดเรื่องของข้อระเบียบราชการ
ใจมากเลยค่ะท่านเป็นกำลังใจนะคะ
มอบคุณธรรมที่สัมผัสได้ครับ
เคยเห็นหนังสือเธออยู่แล้ว
โอ้ครับครับ
ขอบคุณครับ มาไปมา อันนี้มาคุณธรรม
ครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ครับ
อะไรคือคุณธรรมประจำใจ ขอบคุณนะ ขอบคุณ